แม่จ๋าจะไปไหนเนี่ย
แม่จ๋าก็จะไประบายสีไง นี่จะไประบาย Baby Tree V3
แล้วแม่จ๋าจะไประบายที่ไหนล่ะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะพ่อจ๋า หา location ให้หน่อย
ได้เลย เดี๋ยวพ่อจ๋าหาให้
โอเค
แล้วพ่อจ๋าก็หาให้เป็นกระท่อมน้อยกลางทุ่งนาค่ะทุกคน เราก็เปลี่ยนบรรยากาศการระบายสีกันบ้างนะคะ ระบายแต่ในห้องทำงานเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอา แล้วแม่จ๋าก็ไม่ได้ออกมาระบายสีอะไรแบบนี้มานานมาก พอออกมาทีก็ลืมนู่นนั่นนี่ มาถึงกลางทุ่งนาทุกคนรู้ไหมแม่จ๋าลืมกบเหลา อันเนี้ยสำคัญเลยนะ แล้วที่เป็นเรื่องใหญ่ในการระบายสีครั้งนี้คือ ระบายสีผิด ด้วยความที่ไม่ได้นั่งระบายสีนาน ที่ทุกคนเห็นตรงนี้มันคือน้องกระรอก แต่ตอนที่แม่จ๋านั่งระบายแม่จ๋านึกว่าเป็นน้องกระต่าย ก็หาสีชมพูมาระบายจัดเลย สงสัยแม่จ๋าจะเบลอค่ะทุกคน เบลอว่ารักแท้ แบบว่ารักเธอ และด้วยความที่ไม่ได้เอากบเหลามา ทีแรกแม่จ๋าตั้งใจว่าจะระบายน้องเป็นสองเฉดสี รอบหน้าถ้าแม่จ๋ามีโอกาสได้มาระบายสีนอกบ้านแม่จ๋าจะไม่ลืมอีก แล้วด้วยความที่น้องเป็นกระรอกสีส้ม แม่จ๋าก็ต้องเอาสีส้มมาเติมแต่งให้น้องหน่อย น้องก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะเนี่ย รอบหน้าแม่จ๋าจะระบายสีอะไรให้น้องๆดู รอติดตามกันได้เลยนะคะ และแล้วแม่จ๋าก็ระบายสี Baby Tree V3 เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องกระรอกน้อยของแม่จ๋าเป็นยังไงบ้างคะทุกคน เต็ม 10 ให้คะแนนเท่าไหร่กันเอ่ย